อยากทำเนาะในสิ่งที่เราอยากทำมานานแล้วอ่ะคือการเป็นตัวตนนี่แหละ และการที่ได้โชว์ให้ทุกคนได้เห็น แล้ววันนี้เราก็ทำแล้วเราเลยรู้สึกว่า เราไม่ได้สนใจว่าคนจะมองเรายังไง หรือว่า judge เรายังไง หรือวิจารณ์เราอะไรยังไงเนาะ
ก่อนที่คนก่อนที่เราจะเปิดตัวมีคนสงสัยตรงนั้นเราทำใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ตอนที่ก่อนที่จะเปิดตัวมีคนสงสัยเราก็ใช้ชีวิตปกติ เรารู้สึกว่าอ่าเราทำงานของเรา เราตั้งใจเต็มที่กับทุกๆงานของเราดีกว่าเนาะโฟกัสแค่ว่าตัวเราเราทำแล้วเรามีความสุขก่อนตอนนั้นอืมแต่พอเราเปิดตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็บางคนเขาก็เขาก็ตกใจเขาก็ยังช็อกอยู่ว่าแบบเฮ้ยใช่หรอ บางคนเขาไม่รู้เลยว่าเราเป็นแบบนี้จริงๆอ่า
ครอบครัวก็เข้าใจมาตลอดใช่ไหมคะหรือยังไง
จริงๆครอบครัวจะมีแค่แม่ที่เข้าใจตัวตัวเรามากที่สุดมาตลอด
ตอนตอนเห็นตอนเปิดตัวที่ไปเปิดตัวกับคุณพ่อที่กรงไก่มันมันคือยังไงบ้างวันนั้นแบบ
วันนั้นก็คือก่อนที่เราจะไปหาพ่อที่ฟาร์มไก่คือเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ แล้วมีคนถ่ายคลิปวิดีโอเราไปลงโซเชียลทีเนี้ยเราก็เลยโทรหาพ่อแต่พ่อนั้นน่าจะเห็นคลิปแล้วแหละเราเลยโทรหาพ่อว่าพ่ออยู่ไหน เราบอกว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพ่อไม่เจอพ่อนานมาก คือครอบครัวเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน บอกบอกก่อนว่าคือพ่อกับแม่แยกแยกกันอยู่ ทีเนี้ยเราก็ต้องไปหาพ่ออีกที่หนึ่งไม่ได้อยู่บ้านกับแม่ เราเลยไปบอกพ่อว่าจะไปหาโทรหาพ่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่ฟาร์มไก่นะ แต่เราไม่ได้บอกว่าแต่งตัวเป็นบิยอนเซ่ไป ใช่
เป็นซีนจังหวะแรก
อืมอะไรที่ตัดสินใจอะไรที่ตัดสินใจแต่งตัวเป็น
เออตัดสินใจ
ตัดสินใจแต่งตัวไปเพราะว่าอยากให้เขารู้ว่าเราเป็นแบบนี้จริงๆ
บียอนเซ่
อยากให้เขาเห็นนะว่านี่แหละคือคือเราเป็นอย่างนี้จริงๆ โดยที่เราไม่ได้กลัวอะไรแล้ว จากเมื่อก่อนที่เรากลัวมาตลอด ใช่ว่าพ่อจะไม่โอเค พ่อจะด่า พ่อจะว่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพอไปแล้วพ่อก็รู้สึกแบบ พ่อก็ตกใจพ่อถามว่าแต่งตัวอะไรมา
เออ
แต่งตัวอะไรพ่ออย่างเงี้ยเออพอไปก็เลยแบบ อืมก็บอกว่าพ่อนั่งแบบว่านั่งเลี้ยงไก่อยู่ แล้วก็ไปช่วยพ่อ พ่อไม่ได้พูดอะไรพ่อก็แค่บอกว่าจะเป็นอะไรก็ลูกเรา ใช่
แสดงว่าก่อนหน้านี้พ่อก็คิดว่าพ่อรู้ไหมว่าเราเป็น
พ่อรู้มาตลอดว่าเราเป็น แต่ว่าพ่อก็จะไม่อยากให้เราเป็น คือปิดกั้นตลอดเลยว่า อย่าเป็นนะ จะพูดตลอดว่าห้ามเป็น เหมือน เวลาคุยกับเราอย่างเงี้ยก็จะบอกตลอดว่าให้ทำตัวเป็นแมน ใช่
อืมเขาบอกว่าอะไรว่าว่าอย่าเป็นอะไรสักอย่าง
เขาห้ามเรายังไง
ใช่เขาบอกว่าห้ามเป็นกระเทยอย่าเป็นกระเทย
คำพูดที่มันอยู่ในหัวเรา
ใช่แล้วก็ถ้าไม่ฟังก็แบบมันมีครั้งหนึ่งที่เราแบบเอาเสื้อชุดชั้นในแม่มาใส่อะไรเงี้ยตอนนั้นเรายังเด็กมากๆอยู่ ใช่สักประมาณสี่ขวบเขาเห็นเขาก็เลยวิ่งเอาไม้กวาดอะฟาดตีเรา ไล่ฟาดไล่ตีเราแล้วก็แบบใส่ทำไมอะไรเงี้ยเออ
แล้วพอพอพ่อพอพ่อรับเราได้ความรู้สึกตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้าง
พอรับได้เรารู้สึกโอเคนะ แต่การที่รับได้มันไม่ใช่รับได้ในการที่เราเป็นบิยอนเซ่ไงตอนนั้น มันยังเป็นแบบเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายที่แบบว่าเป็นนักร้อง ตอนที่เริ่มรับได้ก็คือตอนที่เป็นนักร้องแล้วเขารู้สึกว่าเราเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเราแบบสามารถแบบเลี้ยงดูตัวเองได้มีอาชีพ หาเงินด้วยตัวเองได้เขาก็รู้สึกว่าไม่ไม่เป็นห่วงแล้ว แต่พอหลังจากที่เห็นแต่งตัวเป็นบิยอนเซ่แหละเขาก็ตกใจเพราะว่า ทางค่ายแล้วก็ทางพี่ชายเราแล้วก็พ่อเราเนี่ยจะบอกเสมอว่าไม่อยากให้แต่ง คือแค่เราใส่เสื้อแค่เป็นแค่เป็นตาข่ายข้างในแล้วใส่สูทอย่างเงี้ยที่แต่งเป็นผู้ชายนะเขายังไม่ให้เราแต่งเลยเขายังด่าเราเลย
จริงๆความ
อันนี้
ใช่
มั่นใจละ
ใครด่าอัน
อ่าพี่ชายโทรมาด่า
ด่าว่า
กับ ด่าว่าแต่งตัวอะไรของมึง
เออ
เลิกแต่งตัวแบบนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆเราอยากเป็นแดรกหรืออยากเป็นแบบผู้หญิง
จริงๆอยากแต่งแบบเป็นเป็นเป็นอ่าเป็น drag มากกว่า เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำได้หลาย ๆ แบบได้หลาย ๆ อย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายในบทบาทของนักร้องผู้ชายเราก็ทำได้เต็มที่ ส่วนในบทบาทของนักร้องที่เป็นเป็นควีนว่าอย่างนี้ดีกว่าเราก็ทำได้ เพราะว่ามันคือสิ่งที่เราชอบ เราไม่ได้เริ่มต้นจากการร้องเพลงลูกทุ่งตั้งแต่เด็ก คือเราเริ่มต้นจากการร้องเพลงสากล ใช
อื่มณวันนี้พอเรา grand opening มาแล้วคิดว่าพ่อกับพี่ชายเขารับได้ไหมณวันนี้ที่เราสัมผัส
จริงๆ เรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเขาต้องยอมรับในสิ่งที่เป็นเรา สุดท้ายไม่ว่าเราจะเลือกเป็นแบบไหน เขาก็ต้องเคารพในสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว แต่ในใจลึกๆ รู้สึกว่าเขาก็ยอมรับไม่ได้ใช่คือในใจลึกๆ
อ่ะทำไมทำไมเรารู้สึกอย่างนั้น
เรารู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เราเป็น เขาจะบอกว่าคือ เสียดายไม่อยากให้ลูกเป็น เพราะว่าคำว่ากระเทยคำว่าเพศที่สามมันจะโดนตรีตาในสังคมว่าแบบเป็นเพศที่ไม่ควรจะเป็น ใช่ เขาก็เลยเป็นห่วงเรา แต่ในวันที่เราสามารถดูแลตัวเองได้แล้วอ่ะเขาจะไม่ห่วงอะไรเลย เขายังบอกอยู่เลยว่าแบบอยากให้ให้ให้มีเมีย
อ่ะทำไมอ่ะ
<laughs> ให้เอาลูกให้
เอายังไงยังไง
ใช่เขาบอกเอาลูกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอเขา
ก็คือคือครอบครัวเรามีพี่น้องกันสองคนก็เป็นเป็นเป็นพี่น้องกันสองคนเป็นผู้ชายด้วยกัน พี่ชายก็อยากให้น้องชายเนี่ยเดินตามรอยพี่คือเป็นนักร้องเหมือนกัน ใช่คือเป็นแบบเป็นแบบเท่ๆเลยหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราเราไม่ได้เป็นแบบนั้น ใช่ เราคือเราก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่เด็กอะแหละ แต่อยู่ที่ว่าพอโตมาเนี่ยมันจะมีจังหวะ หรือว่าช่วงที่เรารู้สึกว่าเราอยากอยากทำเราก็ไม่ต้องเห็นจะต้องไปสนใจหรือว่าไปแคร์อะไรเลย
อืม
แค่เราแค่เราฟังใจใจตัวเองให้มากๆ แล้วก็ทำ
อืมอย่างพอเขายื่นคำร้องมาว่าอยากให้เรามีลูกอยากให้เรามีเมียเรารู้สึกยังไง
แล้วพอ
ก็รู้สึกแบบ คือลึกๆเลยนะแบบรู้สึกแบบไม่ชอบมากๆรู้สึกรู้สึกว่าทำไมในวันที่เราโตแล้วอ่ะยังยังยังมีคำนี้อีกเหรอในหัว ยังมีคำนี้ยังมีเสียงนี้ให้ได้ยินอีกเหรอ ทั้งที่คือครอบครัวเราก็รู้อะว่าเราเป็นอะไร ใช่ แต่คือไม่อยากให้เขามายัดเยียดหรือว่าแบบ pressure มาที่เราว่าอยากเนี่ย you ต้องมีลูกให้ I นะ อะไรถึงขั้นต้องแบบเดี๋ยว I จะจ้างให้ผู้หญิงนอนกับ you <laughs> อย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอ เขาจะจ้างกันเลยเหรอ
คือพี่ชายจะจ้างให้นอนด้วย ให้ผู้หญิงอะนอนด้วย ใช่ แต่ตอนนั้นเราคือก็เป็นผู้ชายอะคือ คือก็เป็น boy ใช่เขาก็คืออยากให้เราแบบลองแบบกับผู้หญิง เพราะว่าเราจะได้รู้สึกเผื่ออยากจะเปลี่ยนใจไปชอบผู้หญิง กลับใจมาแบบเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยที่ที่จะมีครอบครัวแล้วก็มีมีลูกมีหลานให้เขา
แสดงว่าเขายังมีความหวังว่าเราจะกลับมาเป็น
เขาก็มีความหวัง แต่ว่าณตอนเนี้ยเขาก็คงไม่หวังแล้วเออเพราะว่า คือถ้าเกิดว่ามันห้ามไม่ได้อะเขาบอกคือเขาสับห้ามไม่ได้เลย
เข้าร่วม
ต่อต้านไม่ได้ ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราเป็นสุดท้ายแล้วอะ
เพราะเพราะว่าเรายังต้องไปทำงานกับเขาถูกไหม
เราไม่ได้ทำงานกับเขาเราทัวร์คอนเสิร์ตของเราต่างหากคือเราแยกกันเราแยกกันได้ปีกว่าแล้ว
พอเราเป็นตัวเองแล้วแบบมีชื่อเสียงอะไรขนาดเนี้ยแล้ว เขาเขาแบบพูดกับเราว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่า คือพอถึงจุดที่ว่าเรา มีคนรู้จักมากขึ้นมีคนรักเรามากขึ้นมีคนติดตามมากขึ้นเขาก็จะบอกว่ายินดีกับน้องก็บอกว่าแบบภูมิใจนะไม่คิดว่าจะได้ขึ้นมาเป็นศิลปินณตอนนี้คือไม่คิดว่าเราจะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินได้จากที่เมื่อก่อนเราเป็นแค่เด็กที่ เดินตามพี่อย่างเงี้ย เราเขาบอกเราอย่างเงี้ยใช่
จริงๆเราพอเราเปิดตัวว่าเราเป็นอย่างเงี้ยเราได้ให้คำมั่นสัญญาอะไรกับเขาไหมว่าเราจะดูแลตัวเองโดยที่พ่อกับพี่ชายไม่ต้องเป็นห่วงหรือว่ายังไงมันมีการบอก
ไม่ต้องห่วง
ไม่ได้มีบอกอะไรเลย คือเรา จะทำอะไรเราไม่ได้บอกเขาเลย ไม่ได้บอกครอบครัวไม่ได้บอกพี่ชายไม่ได้บอกแม่ เราคือเราฟังแค่ใจตัวเองตอนเนี้ยอยากทำทำเลยอยากแต่งแต่งเลยอยากร้องร้องเลยใช่เราไม่ได้ให้แบบคำมั่นสัญญาอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วชีวิตเราเราคือคนกำหนด
อืม
แล้วแฟนเพลงของเรา <laughs> แฟน
มันเปลี่ยนไปไหมแฟนเพลงหน้าเวทีมันเปลี่ยน
แฟนเพลงของเราก่อนหน้านี้ที่เขาชื่นชอบเรา
เออเขาชื่นชอบเขาอยากเขาอยากเป็นเมียเราแต่ณวันนี้
อ๋อ อ๋อจริงจริงๆมันถึงตอนเนี้ยเขาเขาก็ยังอยากได้เป็นผัวอยู่เพราะว่าเขาเขาก็บอกว่าไม่ติดนะคะแม่หนูอยากได้แม่เป็นผัวเหมือนเดิมค่ะเขาบอกอย่างนี้
อ่าแล้วแม่ตอบลูกไปว่าอะไรลูก
เราก็เลยแบบอุ้ยขอบคุณนะที่ชอบขอบคุณนะที่ติดตามเราเขาบอกว่ายิ่งเป็นแบบเนี้ยแล้วยิ่งมาเปิดตัวเป็น แบบเปิดโอเพนอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่า เขายิ่งรักเรามากกว่าเดิมชอบเรามากกว่าเดิมชื่นชอบอยากติดตามเมื่อก่อนเขาบอกว่าเฉยๆนะแต่พอแบบเป็น
เออ
Queen Bee แล้วแบบรู้สึกว่ากดติดตามทันทีใช่จริงๆเราไม่ได้คาดหวังกับการที่เราเปิดตัวแล้วจะมีคนมารักเราหรือชอบเรามากขึ้นแต่เราทำตามหัวใจตัวเองเฉยๆเราแค่อยากทำในสิ่งที่เราอยากทำเพราะว่าพี่ชีวิตคนเราอ่ะเรามีชีวิตได้ไม่นานเว้ย
อืม
เราอยากทำอะไรทำไปเถอะอืมเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนก็ลืมเรา
อืม อืม อย่างอย่างเวลาเปิดตัวคนก็เห็นด้วยแต่บางคนก็รู้สึกว่าต่อต้านมันมีกระแสนั้น
มีมีเยอะบางคนก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอ่ามีอายุหน่อยคนที่เป็น
ป้าป้า
ใช่อ่ะอย่างป้าป้าเนี่ยป้าก็จะทักมาบอกว่า ทำไมหนูต้องแต่งหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อธิบายว่าทำไมคะป้าอ่าคือ คือมันเป็นไรคะป้า
พี่อธิบายแล้วเหรอ
<laughs> อ่าก็เลยบอกว่าหนูแต่งแล้วทำไมเออ ใช่เขาบอกว่าแต่งเป็นผู้ชายหล่อกว่าเขาบอก
อ่า
แต่งแบบนี้ไม่ดีหรอกกลับไปเป็นผู้ชายน่ะน่าเสียดายอ่ะตอนที่เราเป็นผู้ชายคุณเม้นไหมคุณไม่เม้นอ่าแต่ทำไมตอนที่เราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ยคุณกลับมาเม้นมาเสียดายใช่ไหม
อ่า อ๋อเป็น engage การเปิดมองเห็นขึ้นเปิดการมองเห็นขึ้น
ก็ดีก็ก็ขอบคุณที่เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นอืม
แล้วแล้วเวลาไปโชว์เราเสิร์ฟทั้งสองลุคไหมทั้งแบบ
ใช่ เวลาไปโชว์ก็เราตั้งใจจะเสิร์ฟแบบคือเป็น Queen Queen Bee ก่อนสองเพลงแรกแล้วก็จะโชว์ไปเลยเป็นสากลพอสากลเสร็จปุ๊บเราลงไปละข้างล่างเวทีไปเปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยน
อืม
costume เป็นผู้ชายผู้ชายนี่คือจะขึ้นมาเป็นธีมลูกทุ่งคือจะเป็นพี่ก๊อตจักรพันธ์เป็นกุ้งสุธิราชขึ้นมาแล้วแบบมีปีกกระพืออะไรเงี้ยอ่ามีแดนเซอร์แต่ว่ายังเป็นชุดผู้ชายอยู่ยังเป็นชุดลูกทุ่งอยู่พอพอขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราคือเราลงไปลบหน้า
อืม
ดึงขนตาออก คือตอนที่ร้อง Queen Bee เสร็จเราหันหลังแล้วดึงวิกแล้วถอด <laughs> แล้วเราก็ไปใส่ชุดภายในหนึ่งนาทีครึ่ง แล้วขึ้นมาร้องลูกทุ่งผู้ชาย พอเสร็จหลังจากนั้นละเราก็จะร้องเพลงตัวเองแล้วจะลงไปเปลี่ยนอีก ลงไปแล้วก็ไปใส่เสื้อปุ๋ย แล้วก็กางเกงยีนขาดเข่าขึ้นมาเป็นผู้บ่าวเทศบดี
อ่า
อ่า
ก็คือเป็น
คือเราก็
ใช่
บอยบอย
เสิร์ฟเสิร์ฟบท
บอยบอยได้
ได้ครับ
เออ
ได้ได้
วะ
ได้
อ่า
เออเหรอเออ
ได้ครับจริงๆผมก็
อันนี้กระชากวิกได้เดี๋ยวใส่วิกใหม่ดิ
อ่ะ จะจะอยากอยากให้สัมภาษณ์แบบไหนอ่าเลือกเลือกโหมดได้แบบสวิชทัน
เอออ่ะ อ่ะใส่วิกเออเออใส่วิกเออ
คือคือเราคือเรา
อ่า
เออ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 
คือแฟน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 ๆที่อยากเห็นหล่อเราก็เสิร์ฟให้อยู่แล้ว
อ่ะอ่ะแล้วถ้าอยากเห็นหล่อ
ผมผมก็เสิร์ฟได้อ่าคือผมอะลงไปข้างล่างแล้วผมก็ผมไปเปลี่ยนเป็นเสื้อปุ๋ยใช่ไหมใส่ใส่กางเกงยีนขาดเข่าใส่แบบขึ้นมาอย่างเงี้ยรองเท้าผ้าใบปกติ
เออ
คือเราทำตาม character เพลง
เออ
แล้วคนก็จะจะจะฟังคือคือคนเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสื่อสาร เราขอแค่แบบว่าให้ทุกคนแบบ enjoy กับเราเนาะทีนี้พอเราใส่เสื้อปุ๋ยเสร็จเนี่ยมันจะเป็นโชว์ที่แบบมีวาไรตี้มีเพลงแบบสตริงเข้ามา เราก็จะลงไปเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งที่เป็นชุดที่มีความแบบเป็นเพลงป๊อปมากขึ้น
อืม
มีแรปอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา
อ่ะอย่างพอเรามาแต่งหญิงเป็นควีนบีอย่างเงี้ยงานมันมีผลต่องานไหมอ่ะ
มันมีผลต่องานมีผลต่อทุกอย่างเลย
ยังไงบ้าง
คือ ทั้งรายการทั้งแบบรายการทีวีทั้งแบบอ่างานรีวิวงานพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้าแล้วก็งานคอนเสิร์ตคือ เข้าเยอะมากจากที่ตอนแรกอ่ะ
อ๋อเปลี่ยนไปในทางที่ดี
ใช่ใช่ค่ะพอจากที่ตอนแรกเนี่ยหนูเดือนธันวาหนูมีงานแค่ไม่ถึงสิบงานเองแต่ทีเนี้ยก็คือพอเราเปิดตัวเป็นบิยอนเซ่ก็เข้ามาไม่มีวันพักเลยก็คือรับหมดเลยมีไปต่างประเทศไปอะไรก็ไปมาหมด
โอ
อย่างอย่างล่าสุดไปญี่ปุ่นมาแล้วก็เดี๋ยวเดือนเนี้ยไปไต้หวัน
้
มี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 ไปเอ่อไปยุโรปด้วยตอนมิถุนายนก็เป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เยอรมนีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมยาวแล้วปังเลย
ใช่ใช่
ผมยาวแล้วปังเลย
อะไรนะ
พอผมยาวแล้วปังเลย
อ่าก็มันก็อยู่ที่ว่าลูกค้าอยากอยากให้เราอยากให้เราแต่งแบบไหนเราทำได้หมดถ้าอย่างบางร้านเนี่ยเขาจะ request มาว่าอยากให้เราแต่งเป็นผู้ชายได้ไหมไม่ต้องแต่งเป็น Beyonce มานะเราก็เราก็เสิร์ฟให้ได้คือแฟนคลับเราเรารู้รู้สึกว่ามีหลายกลุ่ม ก็จะมีผู้หญิงที่แบบชอบเราแบบ crazy เรามากๆแบบคลั่งเราอย่างเงี้ยคือเห็นแล้วกรี๊ดกรี๊ดนะแต่ว่าคือใส่เสื้อปุ๋ยเต้น crazy love อ่า
จริต
จริงวันนั้นคือร้านร้านที่อยู่อุตรดิตถ์เขาบอก ลูกค้าตอนแรกจองมาเต็มโต๊ะเลยแต่ทีนี้คือพอเห็นว่าเป็น Queen Bee เปิดตัว Queen Bee เขาคืนโต๊ะหมด
ก็เหรอ
<laughs> เพราะว่าจะมีแต่แม่ยกไง
อ่า
ซึ่ง พอมันคือพี่หนูขอนะแบบมันเลยเถิดมาถึงขนาดนี้แล้วให้หนูแต่งหนูก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกก็คือมันก็คือโชว์ให้เราเสพแบบเป็นโชว์เป็น entertainment ดีกว่าไหมทีเนี้ยหนูก็เลยโอเคใส่เสื้อปุ๋ยแต่ว่าหนูหนูก็หยิบส้นสูงไปด้วย
พอ
<laughs> ใส่เสื้อปุ๋ยกางเกงยีนขาดเข่าหยิบส้นสูงไปด้วยแล้วทีนี้ก็เลยอ่ะโอเคพอเราถือส้นสูงขึ้นเวทีคนก็แบบ อย่างเงี้ยกรีดกรีดอยากให้เราใส่นะ ตอนแรกเราใส่รองเท้าผ้าใบอยู่ไงเราก็เต้นเต้นเต้นจนแบบเจ้าของร้านเดินมาคุยกับเราว่า จริง ๆอ่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรนะ พี่ยอมรับว่าเราเป็นคนมีความสามารถ แต่ต้องเข้าใจด้วยว่าบางคนเขาก็ไม่ get บางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจใช่ ซึ่งจริง ๆ สิ่งที่หนูต้องการเลยคือหนูแค่อยากจะเป็นตัวเองแค่นั้น ไม่ได้ต้องการให้ใครมายอมรับหรือมา accept หรืออะไรเลยใดเลย แค่ขอแค่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแค่นั้น
พอพอเขา
ก็คุณจ้างฉันแล้วอะเออ
พอเขาพูดแบบนี้แล้วเสียงในหัวเราเป็นยังไง
เสียงในหัวก็บอกว่า อ๋อไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพี่อยากได้แบบที่พี่ต้องการหนูก็สามารถทำให้ได้ ก็ตอบอย่างนี้ได้ครับ
แต่บางคนเขาก็แบบว่าไม่เอาเลยเพราะว่าแบบไม่เปิดใจยอมรับเรา
ผมแต่งแต่งให้ได้ครับ อาจจะมีส่วนแต่เราคือเราเป็นคนที่ปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้าลูกค้าต้องการแบบให้เราแต่งเป็นผู้ชายเราก็แต่งให้แค่นี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีปัญหาเลย ใช่
สุดท้ายแล้วอยากจะฝากบอกถึงใครไหมที่รู้สึกว่าเราเป็นตัวของเราเองวันนี้แล้ว
ก็อยากจะฝากบอกคนที่ไม่กล้าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำเนาะเป็นคนที่กลัว อยากให้คุณฟังเสียงตัวเองให้เยอะๆ แล้วก็อย่าไปฟังคำดูถูกคนอื่นเลย ใครที่ว่าอะไรเราก็ don't listen to the hate ฟังแต่เสียงตัวเอง แล้วก็คุณจะชายออกมาแล้วก็เปล่งประกายออกมา และให้คุณมองมาที่ตัวม่อน สะท้อนไปที่ตัวคุณ แล้วคุณจะเห็นว่าความกล้าจะสามารถชนะสิ่งที่คุณกลัวได้
ขอบคุณครับ
Thank you so much for you guys.
ฝากเอาฝากคอนเสิร์ตหน่อยเร็ว
ครับก็ฝากเอ่อฝากคอนเสิร์ตด้วยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็มีงานแทบทุกวันครับ ติดตามตารางงานได้นะครับ ตามโซเชียลต่างๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี หรือ TikTok ก็เข้าไป search ชื่อดูกันได้ครับม่อนวรวิทย์ครับ แล้วก็จะเจอตารางงาน แล้วก็ส่วนใครที่แบบอยากจะดูภาพยนตร์นะฮะก็ฝากผลงานภาพยนตร์ไว้ด้วยกันฮะเร็วๆนี้ก็มีทั้งภาพยนตร์แล้วก็มีผลงานเพลงใหม่ๆนะครับ ฝากด้วยแล้วกัน